สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ ยิปซีโอสิริกร
นะก็เข้ามากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะ มาเป็นประธานในรายการกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานแล้วณบัดนี้ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์ นะ
มาแล้ว
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็วเข้า เครื่องนี้แชร์ไม่ค่อยคล่องตัวเลย
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละแสบจมูกขอปิดแอร์นะ
9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ข้างหน้านี้ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาให้ครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูสำหรับไพ่เทพพลังจิตไพ่ยิปซีอย่างละเอียด ไพ่ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพไม่ดูไพ่เทพพลังจิตนะคะดูแต่ไพ่ยิปซีค่ะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ครอบคลุมระยะเวลา3วันนะคะ
เราจะตอบให้ก็ต่อเมื่อดูด้านหลังนะครับมีรูปลูกศรและรูปคนออกไปรูปคนแล้วเป็นรูปลูกศรออกไปนะครับด้านหลังนะครับนะผมทำให้ดูแล้วนะครับทั้งแผงนะ ดูง่ายนะครับนะใครที่ไม่แชร์ให้เราถือว่าสละสิทธิ์ ในการถามไปเองหมดนะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ในการถามทั้งหมดนะครับผมจะทำผู้แชร์ให้ดูอีก3ครั้งนะครับ คือต้องกดแชร์อย่างเดียวนะครับนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปเองนะครับ นะ
ถามจริงท็อปเดียอยากจะทำอีกไหมรายการดูดวง
จริงๆเบื่อรายการดูดวงแล้วเพราะคนเข้ามาแต่ละคนเนี่ยคือมันเบื่อไงเบื่อคือไม่ค่อยอยากจะแชร์หรอกแต่จะถามมันอย่างเดียวก็ไม่อยากจะทำแต่จริงๆจะไปทำรายการเกี่ยวกับองค์เทพอย่างเดียว มันเบื่อไง เบื่อคนไงไม่ใช่เบื่ออะไรเริ่มเบื่อคนแล้วตอนหลังอ่ะ
อาจารย์ท็อปก็ทำงานกับคนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ท็อปก็เบื่อคน แล้วทำงานกับใคร
จะทำงานกับเทพไง ชัวร์กว่าเยอะเลย นะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละไปเองทั้งหมดนะครับ ไม่มีผู้แชร์ด้านหลังนะเป็นรูปคนและลูกศร
แล้วเรื่องเลิกกับแฟนเลิกกับแฟนก็ไม่ดูนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลิกกันก็ไปเลิกกันเองไม่เกี่ยวกับหมอดูนะคะกรรมใครกรรมมันนะเพราะว่าจริงหมอดูเขาไม่ดูให้คนเลิกกันนะคะ ตามจรรยาบรรณหมอดูนะ
นะถือสละสิทธิ์ไปเองทั้งหมดนะครับใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์นะครับนะ
แชร์ไปหมดแล้วเยอะแยะทำไมไม่เข้ามากันนะ
นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ
ด้านหน้านี่แบบบางเหลือเกิน
ก็เข้ามากันได้เฉพาะตอนนี้นะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดนะครับแล้วใครที่อยากได้ความรู้เกี่ยวกับวิชาไพ่ยิปซี นะ ความรู้รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสา ในตอนเด็กๆผมไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาแปลว่าอะไรแต่เล่าให้ทุกคนฟังได้ว่า ความรู้ไม่มีวันเน่าวันบูดแล้วมีอย่างหนึ่งความรู้เนี่ยยิ่งเก็บไว้นานยิ่งรู้มากเมื่อรู้มากแล้วสามารถทำมาหากินเป็นอาชีพได้เพราะฉะนั้นเรายังจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับไพ่ยิปซีไพ่ยิปซีนี่นะครับนะถามว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมีคุณงามยังไงผมบอกเลยนะ เป็นความหมายที่มีอยู่จริงในโลกนะครับแล้วก็ ผู้เขียนเนี่ย ก็มีตัวตนจริง แล้วไพ่ยิปซีเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยผมเคยอ่านว่ามาจากกระดาษปอปิรุสมีแค่22ใบในชุดแรกนะ อ่านไว้นะครับมาแล้วมาผู้แชร์มาแล้วมา
โม 26 วันนี้ HR ที่รับสมัครงานโรงพยาบาลทรวงอกเขารู้สึกยังไงที่พูดคุยกับเราคะ มีโอกาสได้ทำงานที่นี่ไหมเอามีโอกาสได้ทำงานที่นี่ไหมแล้วกัน
ไพ่บอกทัศนคติเหมือนไม่ค่อยเข้ากับเขาได้อะว่างั้นนะตรงๆนะ
ไม่ได้อะ
อ่ะมาแล้วผู้แชร์
ฟ้าใสพ่อของลูกจะกลับมาหาเราอยู่ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับว่าจะกลับมาไหมยังไม่กลับมาครับ3วันนี้นะ ยังไม่กลับมานะครับ3วันนี้เราดูตามหน้าไพ่เห็นกันด้วยกันนะครับนะเห็นด้วยกันชัดๆคือดูตามหน้าไพ่ชัดๆนะครับนะ คือเอาเป็นว่านะเราก็มาคุยกันนะในที่นี้ก็คือว่าถามว่าผมเนี่ยอยากจะเล่าว่าจากประสบการณ์ที่ดูดวงมาทั้งชีวิตอะนะ
อืม
มันเห็นมาหลายอย่าง เห็นมาหลายแบบ ชีวิตครอบครัวคนนะปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะแล้วการมีลูกเนี่ยมันลำบากจริงๆอ่ะพูดตรง อย่างเมื่อคืนนี่ผมนั่งดูข่าวอยู่ข่าวหนึ่ง พ่อเป็นคนขับรถนะแม่เนี่ยอยู่กับบ้านแม่อายุ50แต่มีลูก4 ขวบแปลว่าท้องตอนประมาณ40กว่า อ่ะมาแล้วมีคนถาม แล้วอันนี้เปิดไม่ได้ยังไงเนี่ย
งั้นเดี๋ยวขอเข้าก่อนแล้วกันเสียเวลา ก็ว่าจะทำในนี้ไปเลย ไม่ให้ทำ
ท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้ว
เขาเป็นเสียงดังมาก
ไม่ใช่ต้องตื่นเนี่ยปลุกเร้า
แล้วใครอีกอะ
สู้ มาแล้วนะ โม26
คุณโมถามไปแล้วค่ะพรุ่งนี้บ่าย 3จะได้งานไหมคะเขาถามไปว่า วันนี้ HR ที่รับสมัครงานโรงพยาบาลทรวงอกเนี่ยเขาถามไปแล้วข้อเนี้ย
คือเขาเครียด
แล้วเขาก็ถามอีกว่าสัมภาษณ์งานพรุ่งนี้บ่าย 3จะได้งานไหมคะขึ้นมาเป็นคำถามที่สอง
อ๋อเราดูแค่หนึ่งคำถามครับต่อหนึ่งไลฟ์สดครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูจริงๆมาด้านหลังครับเสียค่าครูมั่งก็ได้นะ ดูกับผมอะไม่ต้องบอกมากหรอกนะ เอาพูดตรงๆนะกดแชร์ออกไปนะคือเราดูแค่หนึ่งไลฟ์สดต่อหนึ่งคำถามแต่ถ้าอยากดูจริงๆครับมาด้านหลังครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับเราดูดวงเป็นอาชีพ นะขออนุญาตนะครับนะเราไม่คุยแบบเด็กคุยเล่นนะครับนะติดต่อดูดวงได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะครับนะ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะก็อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังแหละนะ ว่าอาชีพอ่ะทุกอาชีพอ่ะอย่างอาชีพดูดวงเงี้ยเราก็ดูแค่คนละหนึ่งคำถามเพราะผมได้พิมพ์ไว้ด้านบนแล้วว่าถามแค่เพียงคนละหนึ่งคำถาม หลายครั้งนะทำอาชีพเนี่ยถามว่าอาชีพหมอดูเนี่ยนับวันเนี่ยมันทางมันแคบมันเดินมันแคบลงถามว่าแคบลงเพราะอะไรเพราะว่า มีคนเข้ามาเป็นอาชีพนี้เยอะแล้วแถมว่าอาชีพเนี้ยจริงๆเอาตรงๆนะมันต้องเรียนอ่ะบางคนเขารู้ไม่ถึงไพ่เทพกรีกอ่ะมีเยอะแล้วเขาก็เถียงว่าไม่มี
คือจะบอกอะไรรู้ว่า ทุกวันนี้หมอดูแข่งกันลดราคาน่าดูเลย
ก็ไม่เข้าใจอะแข่งทำไมงงกันนะ
ราคาค่าครูมันกลายเป็นแบบว่ามาเป็นการตลาดไปได้ยังไงอ่ะ
นะมา
แย่งกันถูกกันนะคะ แชร์แล้วแพรว19ครั้งนี้จะเลิกกับแฟนบอกแล้วไง
อ๋อเราไม่ดูเรื่องเลิกอยู่แล้ว
บอกแล้วไงว่าไม่ดูเรื่องเลิกกันนะคะถ้าจะถามว่าจะได้ดีกันไหมเนี่ยอาจารย์อยากจะตอบซะมากกว่า เราไม่รู้ว่าคุณอยากจะเลิกหรืออยากจะดี
คือจรรยาบรรณหมอดูเขาห้ามดูเรื่องเลิกกันเอาพูดตรงๆเลยนะเนี่ยกล้าพูดต่อหน้ารายการเนี่ยนะจรรยาบรรณหมอดูเขาห้ามดูเรื่องเลิกกันแต่เราไม่นั่งดู
จริงๆจริงๆอ่ะ คือถ้าดวงมันบอกว่าเลิกอ่ะ คืออันนี้
มันเป็นชื่อส่วนตัว
สถานะเนี่ยสำคัญมากสถานะเนี่ยสำคัญมากถ้าเขาเป็นสามีภรรยาแต่งงานแล้วเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ย ห้ามบอกให้เขาเลิกกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ เอ้ยมีทางเลือกฉันจะเลือกคนไหนเป็นแฟนดีถ้ามีหลายคนมาให้อาจารย์ช่วยตัดสินใจเนี่ยก็ตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าเราบอกได้แค่ว่าคบคนไหนแล้วจะเป็นยังไงคนนี้ดีไหมคนนั้นดีไหมแค่นี้เอง
เอาละ
บอกได้แค่นี้จริงๆ
เวลาหมดแล้วนะครับนะเวลาของเราก็หมดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับนะจะไปทำรายการเกี่ยวกับองค์เทพเสริมดวงกับคนมีองค์แล้วนะครับไปแล้วครับ
ที่ช่องชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ Official ที่ YouTube ค่ะ stream ไลฟ์สดนะคะ มาอีกแล้วค่ะ แชร์แล้วแพรว19จะดีกับแฟนไหมคะ
อ่ะนะ ไพ่บอกมีโอกาสดีครับ
ดีค่ะ เพราะว่าไพ่ดีมากเรื่องความรักนะคะ
ไปแล้วครับนะสวัสดีครับ